อำเภอปางศิลาทอง ร่วมกับกรมทหารพรานที่ สามสิบห้า ร่วมกันพัฒนาพื้นที่อาคารทรงงานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ เมื่อวันจันทร์ที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายสดุดี พุทธัง นายอำเภอปางศิลาทอง อำเภอปางศิลาทอง จังหวัดกำแพงเพชร นำหัวหน้าส่วนราชการท้องถิ่น นายกองค์การบริหารส่วนตำบล ปลัดอำเภอปางศิลาทอง พร้อมด้วยพันเอกธนกิจ สุขเกิด ผู้บังคับการกรมทหารพรานที่ สามสิบห้า นำกำลังพลเข้าพัฒนาฟื้นฟูอาคารทรงงาน สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ในโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ โดยชาวบ้านได้นำไม้กวาดทางมะพร้าว และไม้กวาดดอกหญ้า และเครื่องตัดหญ้าเดินตาม เครื่องตัดหญ้าแบบสะพายหลัง จำนวนทั้งหมด สี่ เครื่องเข้าร่วมกันพัฒนาพื้นที่ดังกล่าว ตั้งแต่บริเวณด้านในของศาลาทรงงาน บริเวณห้องน้ำห้องส้วม ตลอดจนแนวทางเดินโดยรอบ พันเอกธนกิจ สุขเกิด ผู้บังคับกรมการทหารพรานที่ สามสิบห้า เปิดเผยว่า ตนตั้งใจจะบูรณะและปรับปรุงซ่อมแซมอาคารทรงงานของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถให้กลับมามีสภาพที่เหมือนเดิมมากที่สุด เพื่อให้สมกับพระเกียรติ และจะให้แล้วเสร็จภายในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งเป็นวันที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเสด็จประทับทรงงาน ณ อาคารทรงงานบ้านเล็กในป่าใหญ่บ้านอุดมทรัพย์ หมู่ที่ แปด ตำบลหินดาด อำเภอปางศิลาทอง เป็นครั้งแรก เราไปฟังเสียงของท่านพันเอกธนกิจ สุขเกิด ผู้บังคับการกรมทหารพรานที่ สามสิบห้ากันดูครับ
โครงการนี้เกิดจาก ชาวไทยนะครับสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของ พระองค์ท่านนะครับที่ได้ทำเพื่อ ประชาชนอย่างแท้จริงนะครับในทุกๆโครงการทั่วประเทศ นะครับเราก็จะไปร่วมกันหัวหน้าส่วนราชการก็จะไปร่วมกันไปรื้อฟื้นนะครับหนึ่งโครงการก็คือบ้านเล็กในป่าใหญ่ที่นี่นะครับซึ่งผมเข้ามาแล้วก็ทราบว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนในพื้นที่นะครับท่านมาช่วยดูแลนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีครับก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจที่เราได้มาช่วยกันทำนะครับผมได้มาตรวจสถานที่กับท่านนายอำเภอนะครับแล้วก็ท่านนายกนะครับท่านปลัด นะครับหัวหน้าส่วนราชการอื่นๆนะครับแล้วก็ไปจัดประชุมว่าจะทำกิจกรรมวันนี้ก็เป็นหนึ่งกิจกรรมย่อยที่เราจะทำนะครับหลังจากนี้จะมีงบประมาณนะครับมาปรับปรุงนะครับซ่อมเพื่อให้คืนสภาพเดิมให้มากที่สุดจะมีป้ายบริเวณตรงนี้นะครับกระถางต้นไม้ที่พระองค์ท่านทรงปลูกนะครับแล้วก็จะมาพัฒนาให้แล้วเสร็จวันที่พระองค์ท่านเคยเสด็จในครั้งแรกก็คือวันที่แปดกุมภาพันธ์ นะครับเราก็จะมา จัดให้จัดกิจกรรมในวันนั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับในการ